กระทั่งสังคมปฏิบัติอะว่ากันทะเลาะกันตำหนิกัน อาจารย์ฉันดีอาจารย์เธอไม่ดี และยิ่งสังคมข้างนอก สังคมธุรกิจ สังคมศิลปินวงการบันเทิงสังคมเพื่อน อะไรก็ตาม ยังไงยังไงก็ต้องเจอคำตำหนิคำติเตียน โดนวิจารณ์โดนนินทาโดนว่าร้าย รับอารมณ์กระทบทุกที่ทุกสังคมไม่ว่าจะหนีไปสังคมไหนก็ตาม อยากจะหนีโลกไปอยู่วัด อยู่กับพระกับชีก็โดนเหมือนกัน สิ่งที่มันเป็นทุกข์มันไม่ใช่อยู่ที่สังคม แต่สิ่งที่เป็นทุกข์มันคือการที่เราเกิดมา และไอ้การเกิดมามันเพราะอะไร ทำไมต้องเกิดมา ก็เพราะว่าอวิชชาที่เราไม่ได้เข้าไปรู้อริยสัจสี่ตอนเนี้ยเกิดมาแล้วทำยังไง จะไปทุกข์แบบเอ้ยฉันไม่น่าเกิดมาเลยไปทุกข์อย่างนั้น ก็ไม่ได้ ก็มันเกิดมาแล้ว สิ่งที่ทำได้คือการยอมรับ โอเค ฉันต้องอยู่กับสังคมนะ เข้าไปรู้ทุกข์นั้นตรงๆ หาความรู้หาวิชา หลักการปฏิบัติที่สามารถทำให้เราหลุดพ้นจากวงจรการเกิดมานี้ได้ เพราะถ้าเราไม่สามารถที่จะหลุดพ้นออกจากการเกิดได้ตามเส้นทางของอริยมรรคด้วยการมีสัมมาทิฏฐิก่อนเป็นอย่างแรก เราจะไม่มีทางหนีคำวิจารณ์ตำหนิติเตียน คำด่าคำกล่าวร้าย หรือทุกทุกอย่างอารมณ์กระทบทุกอย่างบนโลกนี้ได้เลย เราต้องปฏิบัติหาความรู้เรียนรู้ทุกข์ในตอนนี้ณปัจจุบันนี้เพื่อที่จะหลุดพ้นให้ได้ ตอนนี้ทุกข์ไปแล้ว ทุกข์ไป ยอมรับไป เรียนรู้ไปค่ะ